ดูในคลิปนะครับ จะมีอยู่หนึ่งคลิปนะครับ ที่ว่าก่อนกลับเนี่ยที่พี่บอกว่าจุกอยู่ตรงคอแล้วก็ไม่หายเป็นไร วันนี้เป็นไร
มันตื้อๆที่คอมันจุกๆที่คอเนี้ย
มันจะที่คอเป็นมานานยัง
เป็นช่วงเนี้ยเป็นมาติดติดกันเลยค่ะสี่ห้าวันเนี้ยค่ะ
เอออาการจุกมันเป็นยังไงพี่บอกดิ
มันแน่นเหมือนมีอะไรติดอยู่ในคอตลอดเวลากลืนก็
คือคือคือก็ยากคือก็ไม่ลงเออนะครับติดติดในคอตลอดเวลา
กลืนไม่ลง
แล้วหลังจากทำไปวันนั้นปุ๊บกลับมาถึงบ้านเลยเป็นไงพี่
จนถึงทุกวันนี้
แล้วแล้วถึงทุกวันนี้เป็นไงครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่มองไม่เห็นมีอยู่จริงนะครับเพราะนั้นเนี่ยทำอะไรเนี่ยคิดดีทำดีไปไหนมาไหนเยี่ยวข้างทางหรือทำอะไรเข้าป่าเข้าเขาหรือข้างตรงข้างทางอะไรไงยกมือไหว้ตลอดบางทีอาจจะโดนอะไรมาเพราะนั้นเนี่ย ก็ตามนี้ครับอย่าเชื่อในสิ่งที่ผมพูดครับอย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นได้ฟังคุณจงเชื่อในสิ่งที่คุณและอีกคนหนึ่งเจอพร้อมกันเช่นเนี่ยผมเจอพี่เขาเจอพี่เขาเจอแล้วมันก็เชื่อแล้วก็เชื่อกันเนี่ยจบแค่นี้แหละสวัสดีครับ